ถ้าโลกใบนี้เรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ คือเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยพลังจิต รู้ไหมครับ ท่ามกลางมหาสมุทรที่ลึกและมืดมิดที่สุด มีรายงานลับเกี่ยวกับเรือดำน้ำล่องหน ที่เคลื่อนที่ได้เงียบกริบราวกับวิญญาณ เพราะมันไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีใบพัด และแทบไม่มีกลไกใด ๆ ที่มนุษย์ทั่วไปจะเข้าใจได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกคุณว่า เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดของโลกในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์ แต่คือเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยพลังจิต Telepathic Drive ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเหล็กกล้านับหมื่นตัน สามารถแหวกม่านน้ำไปได้เพียงแค่กัปตันนึก หรือใช้คลื่นสมองสั่งการ ความจริงที่น่าทึ่งคือ ในห้องแลบลับของมหาอำนาจโลกตอนนี้ เราเริ่มพบหลักฐานการใช้ระบบ Brain to Machine Interface ที่เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนมหาศาล วันนี้ผมจะพาคุณไปถอดรหัสลับ เรือดำน้ำที่ไร้เสียงเครื่องยนต์ คืออาวุธที่อันตรายที่สุดใช่หรือไม่ และทำไมจิตใจมนุษย์ถึงอาจจะเป็นเชื้อเพลิงที่ทรงพลังยิ่งกว่ายูเรเนียม เรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่ดูเหมือนปาฏิหาริย์ฟังให้จบ เพราะคำสั่งสุดท้ายอาจจะมาจากสมองของคุณเองครับ ความลับของแรงขับไร้เสียง เอ็ม เอช ดี และการพุ่งทะยานด้วยสนามแม่เหล็ก เรามาดูข้อเท็จจริงทางฟิสิกส์ที่เป็นรากฐานกันก่อนครับ หลายคนสงสัยว่าเรือที่ไม่มีใบพัดจะวิ่งได้อย่างไร ข้อมูลจริงในทางวิศวกรรมมีสิ่งที่เรียกว่า Magnetohydrodynamics Drive เอ็ม เอช ดี ครับ มันคือการใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง ผลักดันน้ำทะเลให้พุ่งไปข้างหลัง เพื่อสร้างแรงส่ง ซึ่งปี สองพันยี่สิบหก นี้ เทคโนโลยีแม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดถูกพัฒนาจนถึงขั้นสุดยอด แต่จุดตายคือการควบคุมความละเอียดครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าไม่มี เอ ไอ ตัวไหนที่จะควบคุมความผันผวนของมวลน้ำได้ละเอียดอ่อนเท่ากับโครงแงดประสาทของมนุษย์ นี่คือที่มาของโปรเจกต์ลับครับ เมื่อกัปตันสวมหมวกที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับคลื่นสมอง คลื่นอัลฟาและคลื่นเบต้าในสมองจะถูกแปลงเป็นอัลกอริทึมเพื่อสั่งการสนามแม่เหล็กโดยตรง เรือดำน้ำจึงเคลื่อนที่ได้พลิ้วไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่เครื่องจักร นี่คือเหตุผลที่ศัตรูไม่เคยตรวจพบเสียงใบพัด เพราะแรงขับเคลื่อนนี้ถูกสร้างขึ้นจากระดับโมเลกุล ที่สั่งการผ่านกระแสจิตนั่นเอง จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อมนุษย์กลายเป็นส่วนหนึ่งของเหล็กกล้าทำไมต้องใช้พลังจิต ข้อมูลจริงจากงานวิจัยของ Neuralink และบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพในปี สองพันยี่สิบหก ชี้ให้เห็นว่าความล่าช้าหรือ latency ของการสั่งการผ่านคันบังคับ หรือปุ่มกดนั้นช้าเกินไปสำหรับสถานการณ์คับขันใต้ทะเลลึกครับ การเชื่อมต่อสมองเข้ากับระบบส่วนกลางของเรือดำน้ำ Neural Sync ทำให้เรือกลายเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของมนุษย์ กัปตันจะรู้สึกถึงแรงดันน้ำผ่านผิวหนังของเรือ และมองเห็นผ่านเซ็นเซอร์โซน่าราวกับเป็นดวงตาตัวเอง ความจริงที่น่าขนลุกคือ ในสภาวะเข้าฌานหรือการมีสมาธิระดับสูง คลื่นสมองจะส่งสัญญาณที่มีความเข้มข้นและสม่ำเสมอ จนสามารถสร้างเกราะสนามแม่เหล็กรอบตัวเรือได้
เรือดำน้ำรุ่นนี้จึงไม่ต้องกลัวตอร์ปิโด เพราะแรงจิตที่แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าจะเบี่ยงเบนทุกอย่างที่พุ่งเข้ามา นี่คือวิวัฒนาการที่เปลี่ยนคนขับเรือให้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลครับ เชื้อเพลิงคือสมาธิ ความท้าทายของขีดจำกัดมนุษย์ อย่างไรก็ตาม พลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายครับ ข้อมูลจริงจากงานโปรเจกต์จิตวิทยาทางมันอาหารระบุว่า การขับเคลื่อนเรือดำน้ำด้วยพลังจิต ต้องใช้พลังชีวิตมหาศาล กัปตันต้องได้รับการฝึกฝนการควบคุมจิตมากกว่าพระธุดงค์หรือโยคีอีก เพราะหากจิตใจวอกแวกหรือเกิดความกลัวเพียงวินาทีเดียว แรงขับเคลื่อนจะหยุดชะงัก แล้วเรืออาจจะถูกบดขยี้ด้วยแรงดันน้ำมหาศาลทันที ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เราจึงเห็นการคัดเลือกตัวกัปตันจากผู้ที่มีสภาวะจิตนิ่งที่สุดในโลก ไม่ใช่คนที่มีคะแนนสอบสูงสุดครับ ความจริงที่ซ่อนอยู่คือ ห้องควบคุมเรือดำน้ำประเภทนี้จะไม่มีจอภาพยุ่งเหยิง แต่จะมีเพียงถังน้ำสำหรับลอยตัว isolation tank เพียงอย่างเดียว เพื่อให้กัปตันตัดขาดจากโลกภายนอก และใช้พลังจิตสื่อสารกับเรือเพียงอย่างเดียว นี่คือที่มาของตำนานเรือดำน้ำผีสิง ที่มักพบว่าไม่มีลูกเรือแม้แต่คนเดียวในห้องบังคับการ เพราะลูกเรือทุกคนเชื่อมโยงวิญญาณเข้ากับตัวเรือไปเรียบร้อยแล้วครับ บทสรุป อนาคตที่นำทางด้วยพลังงานจากภายใน บทสรุปของเรื่องราว เรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยพลังจิต อาจจะดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ในโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่เส้นแบ่งระหว่างชีวภาพและจักรกลกำลังเลือนหายไป สิ่งนี้คือคำตอบของวิวัฒนาการขั้นถัดไปของมนุษยชาติครับ ความจริงที่ว่าเครื่องยนต์อาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไป คือเครื่องยืนยันว่าพลังที่ทรงอำนาจมากที่สุดในจักรวาล ไม่ได้ซ่อนอยู่ในแร่ธาตุหายาก แต่มันซ่อนอยู่ในรอยหยักสมอง และพลังจิตที่เข้มแข็งของพวกเราทุกคนครับ หายนะใต้ทะเลลึกจะไม่มีวันเกิดขึ้น หากเราสามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้ดีพอ ก่อนจากกันวันนี้ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าพรุ่งนี้คุณต้องขึ้นไปบังคับยานพาหนะที่ใช้เพียงแค่ความคิดในการเคลื่อนที่ คุณจะควบคุมใจตัวเองให้สงบพอที่นำทางไปสู่จุดหมายได้หรือไม่ อย่าดูถูกพลังในตัวคุณนะครับ เพราะบางทีคุณอาจจะเป็นกัปตันคนต่อไปที่โลกกำลังมองหาอยู่ครับ ขอบคุณที่ร่วมดำดิ่งสู่โลกแห่งจิตและเหล็กกล้าไปกับผม ขอให้ทุกคนพบพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวเองครับ ขอบคุณครับ